สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการใส่คลิปครับ คลิปปกหนังสือ คลิป YouTube คลิปการเรียนการสอน คลิปวิดีโอทุกชนิดครับ ให้โหลดในระบบ Android และ iOS ก็สามารถโหลดได้ครับ ให้พิมพ์คำว่า Pixel ครับ Pixel Lab ครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ Pixel Lab โหลดมาติดตั้งในมือถือได้เลยครับ ทั้ง Android และ iOS ครับผม โปรแกรมก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับ Pixel Lab เปิดขึ้นมาเลยครับ วิธีการสร้างนะครับ ให้มาคลิกที่ปุ่มนี้ก่อนนะครับ ปุ่มล่างนะครับ แล้วก็ให้เลือกเป็น Image Size ครับ ว่าขนาดเราต้องการขนาดแบบไหนครับ ใส่ Facebook Cover Google Twitter YouTube Profile Picture Square หรือว่าเลือกแบบ Custom กันนะครับ จะได้แบบความกว้างความสูงขนาดไหนครับ อันนี้ผมจะสอนวิธีการใส่ใน YouTube นะครับ ก็เลือกเป็น YouTube Thumbnail นะครับ พอเลือกเสร็จก็ให้กดตกลงนะครับ ก็สามารถใส่เนื้อหาได้เลยครับ แล้วก็มีฟอนต์ให้เลือกนะครับ จะอยู่ที่ปุ่มที่2นะครับ จะมีฟอนต์ มีเลือกให้เลือกไซส์ขนาดของฟอนต์นะครับ เลือก color ของสี แบบสไตล์ไหนครับ ตัวหนาตัวบาง นี่ก็มีฟอนต์ให้เลือกเยอะครับ ให้ข้อความของเราใส่ shadow ขึ้นไปครับ มี 3D ให้เลือกนะครับ จะมีเป็นธีมนะครับให้เราเลือก ก็มีให้เลือกพอประมาณนะครับ แล้วก็อยู่ขวามือบนนะครับ เราสามารถใส่รูปภาพได้เลยครับ คลิกครับให้เลือกที่ From Gallery นะครับ แล้วก็รูปภาพสามารถเอามาใส่ได้เลยครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกให้เราคร่อมขนาดไหนแล้วกดกาถูกตรงนี้นะครับ เลือกใช้ พอแต่งรูปภาพเสร็จก็ให้เราคลิกที่ ปุ่ม Save นะครับ Save มันจะบอกว่า Save Project กับ Save Image นะครับ ก็ให้เราคลิกที่ Save as Image นะครับ ให้เราเซฟไว้ที่แกลเลอรี่ ในเครื่องครับ หรือว่าจะแชร์ไปทาง Facebook Line ก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการสร้าง หน้าปกนะครับ กับสำหรับงาน ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอน หรือว่าทำหน้าปก YouTube หรือว่าวิดีโอ ต่างๆนะครับ ผมก็จะนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Pixel Lab เป็นโปรแกรมทำคลิปปก งานวิดีโอ ทุกชนิดนะครับ สวัสดีครับ